อ๋อสวัสดีครับผมพากันเฮ็ดลักถือควายเนาะทางนี้เนาะ
หากบหาเขียดไปซั่นล่ะบ่มีหยังกิน
<laughs> โอ้สำบายเนาะ สำบายขนาดเนาะ
โอ้บ่มีหยังกินหากบหาเขียดไปโอ้ย
สาไผสาไผบ่
ยังน้อบ่นี่เนาะ
สากูนี่ติ
<laughs> เออหมดแล้วแมง
ใส่เนาะกบก็ได้
หมดแล้ว
โอ้แต่กูสวดอยู่มันสิเบิดจังได๋
มีมีอยู่เป็นสีผุนเนาะเอาไปแล้วไปแล้ว
น่ะ โอ้น่ะ นี่ก็มีนี่
<laughs> เอาบ่ได้
มันยากมัน
<laughs> วันตีไปดูบ่วะ
มันบ่ออก
เออมันผัดเผ็ดเพิ่นว่าเนาะ มันผัดเผ็ดเอาผัดหวานล่ะ เอา เอามันได้เด้เอามันได้เด้หัวหน้าได้ตัวละ
สาม
ตามละ
อืม
ปลาก็งมแล้วงมกบ
อืม อืม จะได้งุ่มหีอีกนี่
อ้าว ว่าไป
เอา
เป็นแต่อยากไปนำบ่งม
คือว่าแบบนั้น เอออันสุดท้ายนี่คักอยู่เด้ตีเออ
เออ มองเดียวนี่ละ
เออ
ฝนมีหญ้าคือจังซี่บ่
อืม เออพอมีหุ่ยนี่แหละ
<laughs> เมื่อแต่ก่อนเนี่ยแต่เหลือก็ได้อ่อน ฮะ
ได้สามตัวนี่
นี่น้ำอยู่นี่นะ
โอ้ยปัญญาเอาอีกบัดซะ
อืม อืมเห็นไหม
เฮ้ยเฮ็ดมือน้อยๆแลบๆเข้าไปนี่นะหนีบ
อืมจงรถ
หนีบขามันออกมาตัว
อืมเอา
อืมนี่ถนัดจกหั่น
บัดดึงขาแนวอื่นคือดึงดีแท้
ถนัดจกหวะ
แม่นบ่
อืม นั่น
ได้สามตัวบอก
นี่
<laughs> อ่ะเบิ่งตอนตอนนั้นพวกเราพี่น้องไอ้จับกบมันบ่แล้วจะเที่ยวเราเบิ่งส่งแล้วเป็นแต่บ่ได้ เอาเอาโหพอลุ้นอยู่เด้เนาะอ๋อ
เอา
ได้การอยู่เด้ บ่ได้เกียร์เด้นี่เสาเอาให้อาหารแล้ว ตั้งนานแล้ว
มันจะขาด
จับกินมันหมด
หากินง่ายขนาดได้สักข่อย แต่ว่าเนี้ยหากินน้ำเลาะบ้านเลาะเฮือนนี่เด้
เอาเอา เออถ้าเบิ่งตอนวันนั้นพูดแล้วเอสละไงพูดแล้วครับ
นี่ครับก่อนสิเฮ็ด กับข้าวกับน้ำกบเป็นกบจะเผาฟืนเผาไฟก่อน ลมควันก่อนมันจังแซ่บ
เออ
ให้กินควันไฟแหน่จักหน่อย
แปลว่าเผาก่อนเหรอนี่
แม่นแม่นแม่น
จะจะขวัญป่านนี้ดังไฟทีเด้ไม่เบื่อดังจะขวัญป่านนี้
อ๋อบ่ได้เผาคนดอกเผากบ
<laughs> โอ้เผาอันนั้นซะก่อน
เออล้างเมือกล้างยางมันจักหน่อยให้มันได้กินควันฟืนควันไฟจังขัวอ่อมก็ได้
เอ อ เออ
มันสิแซ่บมันสินัวเด้มันสิหอม
ได้กะ สูตรนี้ก็สูตรนึงเนาะ
แม่น
แต่ว่าไฟก็ยังไม่ทันได้ลุกหรอกแต่ว่าใจร้อนเนาะ
ครับครับครับ
ใจร้อนนี่ทีเดียว
บ่ลมควันนี่แหละไปเดี๋ยวก็ไปคั่วควักใส่ควักพุงมันออกแล้วก็ล้าง
เนาะ
ก็คือเขา
เออ ควบลมควันก่อน
บ่ได้เป็นหยัง
ดิสันรายการในบัดนี้ มาจากชีวิตหั่นเจ็ด ยังยังได้อีกทีนึง หมดแหละบัดนี้
แต่ว่าก็บ่ไหวปานใดแต่ยุงกัดหลายหลายแล้วยุงฟอกกบแม่
<laughs>
เกือบบ่รอดแม่เกือบเอาชีวิตบ่รอดแม่
จังยุ่งจักกัน
อืม
หมดส้มแล้วนำกันเลย อ่าสูตรเด็ดสูตรเด็ดพี่น้องเอ้ยเผาเผาเอาเมียเอายางเอาก่อนจังไปขัวจะล้างน้ำอีกบัดนี้เนาะ
ไว้ก่อนแม่นอยู่แหละเฮาล้างเมื่อเกลือก็ได้
อืม
น้ำส้มสายชูก็ได้มักนาวก็ได้แต่ว่าบ่สู้เผาไฟบ่ได้ความแซ่บเด้
เออ เออ
แม่น
เอารายการบัดนี้เอารอแต่ผู้น่ะขัวใต้ก็เลยผู้ขัวก็ได้
ก็อยู่แถวพุ่นล่ะ
แถวผู้หนอแถวล้างจานอยู่เนาะ
อยู่กุลงกูเก่ง
เอออ่าจะเบิ่งตอนพันครัวพันนั้นพุ่นแหละครับปรุงพุ่นแหละครับบัดนี้ ผัดเผ็ดผัดเผ็ดกบ สูตรเด็ดครับนี่
มาแน่นมันก็
เร็วนะมานำผี
ฮะ
ตรวจบึ้มมาแล้ว
เออเรียกกลับมาเลยเด้อ
ดูดินะนะอ่า นะน้ำก้อนนะ แดงๆนี่นะ
นี่ดิเออฟ้าแดง
อืมน้ำมามาซื้อมื้อเช้านี่มาซื้ออัน
เอาไม่ยังน้ำ
มาม่า ลวกมาม่ามันน้ำหมด
บ่เสียไม่ยังสลอกน้ำ
โอ้อันนี้ก็น้ำพอแห้งแล้วเนาะ
เออ
อืม
แล้วข้ามน้ำบ่ต้อง
<laughs> เออตาอันนั้นเนาะมือหันเออ ตะกุงตะกุง เนี่ย จังไหน คือเก่า
อ้าย
มันเก็บคนเข้า
อืม
รสชาติบ่เปลี่ยนเลยเว้ย
ปานผัดเผ็ดห้อยเดี๋ยวเบิ่งว่าแต่ผัดเผ็ดห้อย ผัดเผ็ดกบพี่น้องเอ้ยมันเผ็ดนำไปเฮ็ดบ่เผ็ด
เออ มันหลายหลายแล้วมันเลยเป็นคือ บ่หันออก
อ่า
ตอนนี้มันกำลังเริ่มต้น เดี๋ยวถ่ายจักหน่อย
มันเสิร์ฟแต่อีกนี่ อันนี้บ่ได้ใส่พริกแกงเหรอนี่
เออ
เสิร์ฟบ่ล่ะ
ซื้อบ่ซื้อบ่
อ่านบ่ใส่บ่เป็นเด้
พริกแกงเผ็ดน่ะนะ
เออ
นี่เนี่ย
มีแหละเนาะเอ
เออนี่เอามา
อว่าไป มันบ่ครบสูตรเด้
เออ
แต่ว่าอันพริกไทยเม็ดมีเนี่ย
มีแล้วเอามาแล้ว
เห็นเนาะโอ้ อืมกระทรงกระใส
มีแล้วเรียบร้อย
ใส่ข้าวขายกระใสดำ
กะเพรา มีผักกะเพรา
อืม
มีกระส่ายมีโอ้ย
อืม
พริกถั่วพริกไทยครบสูตรปะ
เออกินแล้วเราไปลานพญานาคคนในบ้านนี่เฮา
อืมไปตลาดพญานาค
พญานาคลุงพลบ่ได้กำลังดัง
โอ้โหเขาปิดช่องแล้วเด้
บ่ไปเนาะเอาบ่ไปบ่ไปดอกเฮาอยู่นี่แหละ
อืม ไปไปแต่หึงแล้ว
อืม เอา เว้าเรื่องของเขานี่ได้กินอยู่อันนี้ เอามัน
โอ้ครับแบบนี้ก็ได้กินหมดแล้ว
ได้กินหรอเอาพริก
ได้กินได้กินขึ้นมา
แกงอันพริกแกงเผ็ดเนาะ
อืม
พริกแกงเผ็ดอ่าเดี๋ยวไปจัดมาให้
ปลาผงชูรสไม่ตื่นเนาะ
เออแซ่บแล้วมันไปฮอดเลยเนาะ
โอ้เสียบแล้วพอ
แม่เคาะเคาะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กคือเลยเนาะแม่
อืม
เอาแต่เสื้อบัดนี่
ปลา
อืม
เดี๋ยวสิซื้อมัดขวดเด้กินบ่ได้เด้ บ่ขวดหั่นนะ
จอกหนึ่ง
เดี๋ยววะ
จอกสอง
คือ
เออ
อืม
เอาบัดนี้
แป้งนัว
หมดกระปุกเลย
อืม
บ่วงเดียวพอ
โอ้ยก็บ่หลายปานนั้น
อืม
โอ้โห
เฮ้ย
กูว่ามันไล่แล้วเด้หั่นนะมันโพดแล้วเด้เฮีย มันไล่แล้ว เหลือเข้าไป
เบิ่งเบิ่งจบเจียวไม่เข้าไม่อยู่ฮะ
แต่เขาไม่เข้าไป
เรื่องทำไมเนาะ
เออเคยเนาะ ผัดเผ็ดกบซื้อข้าวไหม้เนาะ
อืม
สูตรใหม่
เป็นอ้อมหมดเลยเนาะ
เออจ้าแล้วเป็นก็จ้าแล้ว เอาก็ได้เอามาห้ามาลงแล้วแหละเอามาไปมาใส่มาใส่แล้วแหละเป็นอ้อมเป็นขั้วไปแล้วแหละ
อืม อืม ใส่ไปบังหะมาหมดเลย
ในการนี้สูตรแสวงนี่ อัน
หอมเลยหอมแล้วหอมแล้ว
หอมแล้วหอมแล้วแต่ว่าตอนนี้มีผู้โทรนำเลยดิ
เอาเจอบัดนี้
มันเคยรู้น้ำ
พริกแกงเขาไม่ได้ซื้อหรอ
ใส่แล้ว
จะได้ตีบัดนี้
รสดวงรสดีมันไปกันเลย
บ่มีรถ
รสดีไปเอามาเอานะ
อ่า
เออน้ำมือละ เป็นไม่ดีอ่ะ เป็นข้องแท้เดี๋ยวนี้
อยู่ เอาเร่งไฟขึ้นบ้านนี่
เออ มันบ่ไหม้ก็เขาไหม้ดอกแหละเนาะ
อืม
ในการพี่น้องเอ้ยสมลมนี่
คือหอมแท้วะ
แม่ อันพริกแกงเขายังผักก็ยังบ่ได้ซื้อเนาะ
อืม
โอ้
ครบขาย
แต่ว่าตอนนี้อัน เอาบัดนี้พนักงานเฮ็ดอาหารสามคนพี่น้องเอ้ย แม่
โคตรโคกว่าเนาะ
คำแม่นไปเฮ็ดขายนี่นี่แล้วแต่เฮิงไหนมันบ่ได้กินจักเที่ย
มันแซ่บน้ำโคอยู่แหละ
เออ ฮะคำว่าเฮ็ดขายนี่นี่แต่เฮิงไหนได้นี่มันสามสิบนาทียังบ่ได้กินอยู่
ก็ถ่ายกินเนาะ โยลูกค้าให้โต๊ะเนาะ
เออ อืม เออ เอา ยันคนนี้นับไปนับมายันได้พันปลายแล้วนี่นะพันก็เที่ยแล้วเด้อคนนี้นะ
มืออาชีพเนาะมือสว่างแดงแท้ ของเขาโอ้ยหัวฟูพุ่นโอ้ยเขา จวดบึ้มพุ่น
จวดบึ้มจวดบึ้มจวดจ้าจวดจ้าสี่ห้าบาทแล้ว แต่เขาประเทศแห่งมันซิมไปน้ำค่อยเฮ็ดไปน้ำเนาะ
เออเอา
ทำบ่เป็นเหรอ
อืม มันน้ำสองขวดแล้วก็ยังบ่สุกอยู่
ถ่ายน้ำเปล่า
เออน้ำทั้งน้ำดังบ่น้อยนั่นก็ยังอยู่
เอออย่าง เอาจะเบิ่งตอนพักเสื้อพุ่นละพี่น้องเอ้ยกันให้ไปก็สามสิบนาทีพุ่นละ
อืม
อืม เอาซิมแล้วบัดนี้ มันก็ยังบ่คักแล้วคันยังพักก็ยังบ่ใส่เนาะ กะเพราก็ยังบ่ใส่เนาะ
รสชาติรสชาติได้การนะ
ผัดกะเพราเห็นผัดเผ็ด กบซื้อบักกะเพราเนาะ
รสชาติได้การ
เออเสียเสื้อผ้าแล้ว
ไฟมันบ่ฟูฟี
มันบ่ฟูแล้วมันซ้ำหั่นละ
ไฟบ่ได้ใจเนาะ
อืม
อันตัวสุดท้ายก็คือ นี่เบิด
อืม
สมุนไพร โอ้มันผัก
บ่มี อืมสมุนไพรบ่ได้มีเนาะ เอาเอาโอ้ยจะเฮ็ดแนวเป็นแต่ <laughs> อย่างข้างเลยนะเนาะเออ
อืมจะเห็นนี่สิ
เออโอ้ยอดยอดยอดคนเลยอ่ะ อืม
ข้างเลยนี่ข้างซ้าย
อืมจังแซ่บพี่น้องเอ้ยครับว่าเอียงข้างโพดบ่ข้างคันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บเด้
อืมต้องเปลี่ยน
เออเอียงข้างนี้ ล่างร้อนนี่บ่พักเลย
อ๋อถ้าเบิ่งตอนสุกพุ่นแหละลูกค้าก็มาพี่น้อง
อืมสุกแล้ว
อ๋อหัวมันแล้วเราก็ดึงเข้ามาตรงนี้เนาะ
แล้วก็ไอ้ตัวแต่ว่า
ซิมแล้วบัดนี้เนาะ
น้ำน้ำอ่อน
มัดเมืองมาแล้วเนาะแว่งเนาะ
เบื่อได้
แว่งแซ่บบ่
เขาเนาะ
จังได
น้อยก็แซ่บแล้วเนาะของเฮ็ดนี่
พันหันกลัวแต่เพื่อเพื่อไปก็เลยแต่เกียร์คันเขาฮะ ถึงมันอยู่แล้ว
บ่แซ่บดอกบ่ต้องกิน
นั่นเสีย
เอาซ้ำนี้แหละซ้ำซ้ำนี้แหละปิดคลิปก่อนพี่น้องนี่แหละนี่แหละสมรม บ่าวญ้อก็มีซ้ำนี้แหละครับนี่
ยืนอย่างสี่
บอกมันว่าเมื่อกี้เข้า
มาสิไหม
อ่ามาทิ้งไม่ <laughs> หรือซี่ก็มา
เอาเจ้า
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับผม
รู้สึกครบอีกวัน
ครับขอบคุณครับ
เอาถ่าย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 